บายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอนเข้าครัวสิต้มปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลานิลใส่ส้มมดแดง แล้วก็ใส่ไข่ปลายเพิ่นนำ มีไข่ปลายใส่นำ ก็ใส่เกลือ อยู่ในหม้อนี่แม่หมอนใส่ใบมะกรูด หัวสิงไคแหละนี่ หน่อยหนึ่งค่ะ ใส่ชูรสหน่อยหนึ่ง พี่น้อง นี่ได้ปลา ปลานิล แม่หมอนตัดเคิ่ง ตัดเคิ่ง เป็นตอนใหญ่ๆ โลด สามโต ต้มปลานิลใส่ส้มมดแดงเด้อ มื้อนี้เด้อ ต้มปลาสู่พี่สู่น้องกิน กินนำแม่หมอนเด้อ ลูกหลานเมิดทุกคนเด้อ มื้อนี้ แซ่บๆ เลยแหละ ต้มปลาใส่มดแดง ใส่ไข่ปลายนำ แซ่บพี่น้อง ลงไปพี่น้อง หอมเปรย์ หอมป้อม หอมบัว สุกแล้ว ปลาสุกแล้ว ใส่แล้วก็แล้วเลยได้นี่ ปรุงแล้วพี่น้อง บาดนี้ ซีมก่อนเด้อ แม่หมอนอาจว่าสิพอดีแล้วล่ะ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาไปแล้วนี่ แซ่บพี่น้อง <laughs> แซ่บต้มปลาแม่หมอนมื้อนี้ สบายดีพี่น้อง เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกคนเด้อ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ กินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อมื้อนี้ ต้มปลานิลใส่ส้มมดแดง มา มา แล้วก็ส้มผัก ส้มผักกาดหินนี่ ในนั้นนั่นแหละ ลุกมาคั่นส้ม ย้านเพิ่นแก่ปะก็สิกินบ่ได้ เลยแม่หมอนเอามาคั่น ไปแจ่วน้ำปลามาพี่น้อง กินข้าวนำกันหมดลูกหมดหลานมาเด้อ สุผู้สุคน กรอกน้ำ มา มา แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แม่หมอนเฮ็ดต้มปลาแซ่บอีหลี ส้มพอดีพอดี มีไข่แหน่ใส่ แล้วก็มีแม่เพิ่นแหน่ใส่ หมดแดงแม่หมอนซื้อมาแต่ตลาด ขอบใจลูก พระเอกยังแต่งโตพี่น้อง พระเอกสุดหล่อของแม่หมอน แต่งโตกับกล้องนะลูกชายเขา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนแลงนำกันเด้อมื้อนี้ แกงปลานิล ใส่มดแดง
ลูกแม่หมอนหกคนน่ะ บ่าวหำน้อยกว่าหมู่หมดพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นผู้น้อยกว่าหมู่หมด น้อยเฮ็ดกองแข็ง กินหยังก็บ่อ้วนนะหมู่ บ่เคยอ้วน ส่ำนี้ตลอด 5 ปีใดก็ได้ <laughs> กายหันสิใหญ่ลื่นเพิ่น เพิ่นเป็นผู้น้อยกว่าหมู่
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตักตอนใส่จานโลด บ่ต้องเกรงใจ <laughs> กินโลด ตักตอนปลาใส่จาน จานโลด
บ่น้อยเนี่ย เอาบ่
ตักนำเพิ่น ตักขึ้นมากิน ส้มผักแล้วก็พอดีแซ่บ เริ่มกินมื้อเช้า
เย็นก็แล้ว
นั่งข้างจีนก็ได้
อะไร
เอาไปทางคนเก็บเสากิน
โอ้ เห็นหน้าไปถ่าเต็มจอเลย ลงไปแน่นี่
มาลูก
นะ เอา เดี๋ยวก่อนเด้อ
ผมขอได้แล้ว
เยี่ยมไปแล้วคนละ ไปให้ห้ามหมด เข้าไปในทางหลัง นี่ไปเลย
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
บ้า เออ มาสายผมพี่น้องเลย <laughs> สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ ทุกคน พร้อมหน้าพร้อมตา
ยังเอาหน้าบ่าวเนี่ย เรื่องไอ้ตีนจันถือหน้าเล่นก่อนซะ
ระวัง ข่อยจะไปปาไว้ โอ้ ข้าวเจ้าคนละจาน คนละจานเลย
จานรองค่ะ
จานรอง
นั่นก็
จานห้อง
<laughs> มีจานรองอีก มาซะ
จานรองเลย ตักใส่ตอนไปของมันโลด ใส่จานของไปของมันโลด
ให้ไปนั่นบ่
เอาคือใจตรงกันแท้
น้ำเปรี้ยว
ให้ที่จำเพิ่มกัน
ต่อไปสิบริตักถ้วยให้ถ้วยมันซะบ่ เนาะพี่น้อง อุ้ย เนาะ ต้นน้ำอาบลมอื่นเนาะ เกี่ยวสมพักเสียนได้เลย
ชมผักกาดหิน
ต้มผักกาดก็
ผักกาดหินนะ
ยังขมเนี่ยอื่นบ่ได้กินแหม
เออขมักสำนีพอดี
แม่น เอาเป็นหมักให้มันสมซะก่อนเนาะ
สมร้ายของผม สมสำนีพอดีกิน
นี่น้ำในถ้วยนี่บ่
เอาแบบนี้เลยไหม ตักออกแบบนี้เนาะ ง่ายๆเนาะ
แบบนั้นบ่
นั่นแล้วตักนั่นนั่นเลยคือแบบกิน แม่ยังบอกว่าตักเอาตอนไผตอนมัน
น้ำ
มันจังสบายก้างมันจะบลนนะหัน
นั่นบ่โอ้ยคอยมัก
ก้างมันจะลนอยู่พี่
เอาซะมาหน่อยเอาคนนั้นไปลองเลย
เอานั่นแหละ
บ้า
ปลานิ่นพี่น้องตัดครึ่ง
เอาแล้วนี่ตักเลยพี่
ตัดครึ่งมีหัวมีหางเลย
โอ้ย
มันมาเห็ดเป็นตอน
นี่สุด
นั่นนะตัดครึ่งรถ <laughs> ตัวหนึ่งสองท่อนรถ ปลาน้ำเทิน
แม่นสิบ่เหมือนปลากระ
ปลาน้ำเทินบ่แม่นปลาอัน
เหมือนปลากระซังบ่
บ่แม่นปลากระซังเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นะ ปลาน้ำเทินมันจะถือกว่าเขาเลี้ยงปลากระซัง โลหนึ่ง15,000 กีบ
มันกว่านะ
ถือปลาอันนี้นะ
ปลานี่บ่
ปลาน้ำเทินเอามาแต่ทางลักซาวทางเหนือ
โลละ15
โล15,000
มันก็พอซื้อล่ะ15,000
พอซื้อพอกิน
50 บาทนึง
เห็ดอันนี้ ปลาแดดเดียว แซ่บแซ่บจริง มันชัด
บ้านี่กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเลยพี่น้องมัน แต่ละมื้อค่ำนี่นะข้าวบ่เลื่อมนะ ถามมาฮอดแต่ก็เมื่อยพี่น้องเลย น้ำมันทันได้อาบเนาะน้าก็นั่งลงปุ๊บถ่ายคลิปลูกกินข้าวเพิ่นว่าโอ้ยผู้ใดสิกินแซ่บ <laughs> ถ่ายกันได้ไหมไอ้วะ
ต้มผักกาดพี่น้อง แม่ขันเองได้เนี่ยผักกาดปลูกเอง ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
ในสวนเนี่ยมันลกอันนานๆผักกาดส้มเลย
คือว่าผักลายเนี่ยเพิ่นใส่เพิ่นจะลงเอาไปเลย
เนาะมันคือแก่ล่ะ มันก็บริกินแล้วก็มันแก่ เอาทำสมซะ
สิปลูกหยังใส่บัดนี้น้ำตัวเก่าตามนั้น
ว่านอะไรเนี่ยใช่ไหม
ผักเสริมมาติดอยู่บ่
หวานผักกาด
ผักเสริมรวมนะ
ติด
บ่เนี่ยไปคือกระท่อนกระแท่น มา คักเว้ย มะนาวโซดาทอนมันได้เรื่องไปแล้ว กินน้ำ เบิ่งกล้องไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าว คลิปนี้กะแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนนะพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
บาย